วันนี้ผมนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของรถยนต์ Toyota_Majesty ครับ เป็นรถแบบที่บ้านเราดั้งเดิมเรียกกันว่ารถตู้ แต่ภาษาศัพท์แสงยุคเก่าเรียกกันว่ารถแวน ถ้าเป็นภาษาทางการตลาดปัจจุบันนี้บอกเป็นรถ เอ็ม พี วี จะเรียกว่าอะไรก็ช่างนี่คือ Toyota_Majesty รุ่นท็อป ตัวท็อปตัวสูงสุดคือรุ่น Grand ราคาแพงที่สุดของ Majesty เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ในรหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ แถวเรียง เพลาเลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ สี่ วาล์วต่อสูบ มีระบบอัดอากาศแบบเทอร์โบชาร์เจอร์ แล้วก็มีการช่วยระบายความร้อนด้วยอินเตอร์คูลเลอร์นะครับให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สามพันหกร้อย รอบต่อนาที มีแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย รอบไปจนถึง สองพันสองร้อย รอบต่อนาที ห้า เมตรกว่าเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกว่าแหมมันน่าจะเถอะทะขับในเมืองน่าจะอึดอัด แต่เอาเข้าจริงๆด้วยกำลังเครื่องยนต์ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่เป็นเป็นแรงบิดสูงๆในรอบต่ำๆเนี่ยทำให้มันเป็นรถที่ขับสั่งได้บวกกับพวงมาลัยที่แม่นยำแล้วก็ตอบสนองได้ดีเนี่ยก็ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดเท่าไหร่อยากจะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนได้เลยครับช่วงล่างอย่างที่บอกครับว่านุ่มนวลใช้ได้เข้าใจว่าน่าจะปรับมาเพื่อให้เป็น personal use แต่ใครที่ขับเดินทางขับขึ้นเขาลงห้วยขับแบบทางโค้งเยอะๆหน่อยคนที่ชอบรถช่วงล่างแบบแน่นๆแบบผมนี่แหละว่าอย่างนั้นเถอะก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแหมมันนุ่มเกินไปซึ่งเรื่องอย่างนี้แก้ไม่ยากครับแค่สูบลมยางให้แข็งขึ้นหรือเปลี่ยนช็อคแอบซอฟเบอร์คู่หน้าสักคู่หนึ่งก็จบละของแบบนี้ลางเนื้อชอบลางยาบางคนชอบนุ่มบางคนชอบแข็งไม่มีใครว่ากันได้ครับการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีมากนะครับวิ่งมาบนทางโล่งๆเนี่ยเสียงด้านบนเก็บได้ดีรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่เฉียดมาด้านข้างเนี่ยไม่มีเสียงเข้ามารบกวนเป็นรถแบบครอบครัวที่เอาไว้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันทั้งครอบครัวที่ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาตัวหนึ่งครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับสำหรับรถ โตโยต้าที่เราคุ้นเคยเราเรียกกันว่า โตโยต้าตู้ตู้เนี่ยนะครับคราวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นเจเนอเรชันใหม่อย่างแท้จริงเพราะว่ามีการทำด้านหน้าให้ยื่นยาวออกมาเล็กน้อยเข้าใจว่าคงเพื่อให้เข้ากับมาตรฐานการควบคุมเรื่องของความปลอดภัยจากการชนด้านหน้าจริงๆรถแบบนี้เนี่ยในตลาดประเทศไทยเราเนี่ยก็แบ่งกันเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง Personal use ใช้ส่วนตัวพูดง่ายๆคือเจ้าของขับเองบ้างมีคนขับขับให้นั่งบ้าง สอง เป็นรถแบบ commercial use เอาไว้วิ่งรับส่งคนโดยสารรับส่งพนักงาน ไอ้แบบหลังเนี่ยเจ้าของไม่ค่อยได้ขับ แบบหลังเนี่ยโตโยต้าเป็นเจ้าตลาด ครองตลาดไปตรงไหนก็มองเห็นแล้วก็อยู่มานาน ไอ้แบบแรกแบบที่เรียกว่า personal use นั้นเนี่ยโตโยต้าคงมองเห็นช่องว่างตรงนี้นะครับ พอปรับ generation ใหม่ แม้ว่าจะใช้รูปทรงเดียวกัน ใช้มาตรฐานเดียวกัน แต่โตโยต้าหันมาปรับเรื่องของห้องโดยสาร นี่คือภายในห้องโดยสารที่ผมบอกว่า Toyota ใช้วิธีการปรับแต่งนะครับในรถโครงเดียวกันให้ดูภูมิฐานมากขึ้น ดูเป็นรถแบบใช้ส่วนบุคคล personal use มากขึ้น จะเห็นได้ว่าเบาะตอน สอง และตอน สาม เป็นเบาะแยก ตอน สอง นี่เป็น Captain Seat อย่างที่ผมว่าปรับเดินหน้าถอยหลังได้ แล้วก็ปรับเอาเท้าขึ้นมาได้นะครับ เหยียดขึ้นมาได้ เราอยากจะปรับพนักพิงยังไงก็ได้ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้ได้สบายๆครับ อยากจะพักผ่อนอยากจะขับเองสนองตอบได้ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นการปรับขึ้นมา โดยเฉพาะยิ่งตัวแกรนอย่างนี้มีระบบนวดด้านหลัง พอกดปุ่มปุ๊บก็จะนวดผ่อนคลายหน่อย บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบก็แล้วแต่ครับ บานประตูก็ไฟฟ้าครับ แล้วก็เปิดได้ซ้ายขวาสไลด์คู่ขึ้นลงง่าย เอาของขึ้นลงง่าย ผู้โดยสารขึ้นลงง่าย สะดวกสำหรับใครก็ตามที่อยากจะมีรถเอาไว้นั่งสบายๆเวลาเดินทางไกล ไม่ต้องจ่ายมากเกินความจำเป็น ขับเองก็ถือว่าสนุกใช้ได้สะดวกสบาย มีคนขับก็นั่งสบายๆอย่างผมนี่แหละครับ